เจมี่ คือสูตรดิ สตรอเบอรี่โซดาค่ะ สี่สิบห้ากับสามห้าเป็นแปดสิบบาทจ้ะ
สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ อยู่กับร้านพี่อ้อย COFFEECHACAFÉ บรรยากาศหนาวเหมือนเดิมนะครับวันนี้หนาวไม่หายเลย มีคนดูจากทางใต้นะครับบอกว่าทางทางใต้ร้อนนะครับพี่อ้อย บรรยากาศ ไม่หนาวเท่า ที่ที่ขอนแก่นจังหวัดพี่อ้อยนี่หนาวนะครับ
ร้อนเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ขอนแก่นสมกับคำว่าหน้าหนาวมาก หนาวจริง
หอมชาไทยอย่างทุกคน รอบนี้รอบชาไทยรอบชา ร้านพี่อ้อยนี่เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับปิดอีกทีก็บ่ายสองบ่ายสามโดยประมาณนี้นะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์ ขอบคุณคนดูนะฮะที่ตามมาชิมด้วยนะครับ มีหลายท่านเดินทางตามมาชิมร้านพี่อ้อย เมื่อวานก็มี คนดูเนาะจอง คอร์สสอนไปแล้วหนึ่งคนนะครับ
ดีใจมาก
ลูกค้าที่จองคอร์สก็ไม่วายนะครับ สั่ง กาแฟทานไปด้วยนะครับ
ลองมาชิมด้วย
อ่า ออเดอร์นี้สองสีเลย
ชาเขียวชา
ชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะครับ ดีอยู่นะพี่อ้อยวันนี้ไม่ลมเลย หนาวอยู่นะครับไม่ลมถ้าลมนี่โหเย็นสะบั้นเลย ครับ วันนี้โชว์เสื้อกันหนาวหน่อย ใส่มาอย่างหนาเลย ต้องป้องกันตัวเองหน่อยนะครับเดี๋ยวเป็นไข้ไม่สบายเอา ตอนนี้เป็นช่วงหาเสียงกันไหมทุกคน ว่าเห็นที่อำเภอ ของผมนี่หาเสียงตลอดเลยนะครับ
เลือกตั้ง
อืมช่วงเลือกตั้งไหม
เลือกตั้ง
บางที่ก็เลือกตั้งสจอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ
อือฮึ
มีสจมีผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับตอนนี้ เลือกตั้งที่อำเภอ
ก็เมื่อกี้ก็ผู้ใหญ่บ้านไปเนาะ ผู้ใหญ่บ้านมาหาเสียง
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นรถสจ ก็จะครึกครื้นนะคะ ก็จะมีเสียงครึกครื้นเข้าในกล้อง
มีคนมาหาอยู่หน้าบ้านเยอะนะครับช่วงนี้ <chuckles>
เจ็ดสิบค่ะ
นะครับ
ฝากเอาไปให้ยาย ยายอยู่ห้องสิบสี่ ยายอยู่นี่ล่ะ
อ๋อได้ครับ
เราไปอยู่นำ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ฝากให้เราได้นะคะ
ร้านสาวเกาหลี
หนาวนะครับตอนนี้ ไม่ค่อยพูดมากเท่าไร It's GOLF หนาว <chuckles> บรรยากาศหนาวหนาวทุกคน
มือไม้สั่นไปหมดนะคะ ถุงมือก็หมดนะคะ ไม่มีใส่ เดี๋ยวต้องไปซื้อ เรียบร้อย ชาเย็น ผง
ได้ยินเสียงนี้แล้วหลอนพี่อ้อย ขี้ <chuckles> ขี้เกียจตื่น
<chuckles> ขี้เกียจ <chuckles> ทรมานตอนเช้ามากเลย
<chuckles> เสียงคล้ายนาฬิกาปลุกมากเลย เสียงเตือนเวลาพี่อ้อยทำชา
เป็นเสียงที่ไม่อยากได้ยินใช่ไหมคะตอนเช้า <chuckles>
ลุกยากมากเลย ยิ่งอากาศหนาวๆ อืม ดูสีชาใกล้ๆทุกคน นี่พี่อ้อยสกัดจากเชื่องทำกาแฟสด
ใช่ค่ะ จากเชื่องเลยค่ะ
จากเชื่องนะ
<chuckles> อือ
ทำกาแฟสด หนาวแฮง
หนาวมาก
พูดแบบลิ้นติดเลย
อันนี้ชาเย็นหวานน้อยนะคะ
แก้วนี้ลูกค้า ลูกค้าจะมารับใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย เห็นพี่อ้อยรับโทรศัพท์ครับ
ไปแล้ว
อืม นี่ไงลูกค้ามารับแล้ว โทรสั่งได้นะครับ พี่อ้อยจะได้ทำให้รอเลย โอ้ สีน่ากินนะ ชาไทยไหม
สามห้าจ้า คุณค่ะ
ดูซอสพี่อ้อย เรียงๆด้านบนนี้ วางเรียงๆอย่างนี้ก็น่าแบบหยิบมาบีบดีนะพี่อ้อย ซอสนะ มีซอสสตรอเบอรี่ ซีอิ๊วขาว เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ <chuckles> อันนี้ช็อกโกแลต brown sugar นะครับ แล้วก็คาราเมล ทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นผึ้งมาตอมร้านพี่อ้อยเนาะ
ค่ะ
ปกติจะมีตัวสองตัวมาตอม ปกตินี่จะปั่นไปแล้วก็ระแวงผึ้งไปครับ
มีช่วงหนึ่งผึ้งมา
ผึ้งมา
ถ้ามีผึ้งจะไม่มีแมลงวันนะ
ครับ
ใครที่แบบพบปัญหาแมลงวันต้องเอาผึ้งมาปล่อยนะ
อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะ
ใช่
ไม่มีผึ้ง เอ๊ย ถ้ามีผึ้งแล้วจะไม่มีมะ มีแมลงวันมาตอม
ใช่ค่ะ เหมือนร้านขนมหวาน
แมลงวันกลัวผึ้งต่อยหรือเปล่าพี่อ้อย
เหมือนร้านขนมหวานก็จะมีผึ้ง
ครับ ถ้าให้เลือกมีผึ้งดีกว่าเนาะ <chuckles> โอ้โฮ ชาเขียว สีแหมสวยแท้พี่อ้อย สวยมากเลย
ชาเขียวปั่น
อดใจได้บ่น้อผมเนาะ เมื่อวานกินน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ พี่อ้อยทำขายวันแรกก่อน
ลองสูตรให้ตากล้อง
มีเนื้อมะพร้าวด้วยนะ แก้วละเท่าไหร่พี่อ้อย ถ้าพี่อ้อยจะวางขาย
สามห้าสี่สิบ
กลิ่นหอมหอม กลิ่นชา ตอนนี้ก็เวลา สามโมงจะไปสี่โมงเนาะ ก็จะเป็นเวลาของชาเขานะครับ ชาเขียวชาไทย บรรยากาศพากินด้วยนะครับชา บรรยากาศดีดี ลมเย็นเอื่อยๆหนาวๆนะครับ
มีบุกแก้วหนึ่งจ้ะ
โอ้ ตาแซ่บอยู่เด้นี่
แซ่บๆ
ใส่บุกนี่ ชอบ ชอบด้วยอีกคนเลยนะครับ สั่งทีต้องสั่งแบบใส่เต็มออปชั่น
อุ๊ย ชาเขียวเนื้อน่ากินมาก
โอ้โห
อ๋อ
อื้อหือ ดูเต็มถุงเลย ปั่นอย่างกับไอติมนะนี่พี่อ้อย
<chuckles>
เหมือนเนื้อไอติมเลย
ปั่นไม่เนียนมากนะคะ ชอบชอบแบบนี้ให้มีเกล็ดนิด
ครับ ให้ลูกค้าได้เคี้ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเนียนมากมันก็ละลายเร็ว
เออ ใช่เนาะ ช่วงนี้บรรยากาศหนาวเนาะ
จ้ะ
ละลายช้า สบายแม่ค้าอะไรงานนี้
จัดส่งได้สบาย
<chuckles>
ใครที่แบบ ที่ไหนที่แบบหนาวจัด ๆ ให้นึกถึงหน้าร้อนไว้นะคะ <chuckles> หน้าร้อน หน้าร้อนอยู่ลำบากกว่านี้อีกนะ เหงื่อไหลไคลย้อยเลย
ช่วงนี้ต้องซึมซาบบรรยากาศหนาว่เข้าไว้
ใช ต้องซึมซับบรรยากาศหนาวเข้าไว้ ถ้าหนาวจัดอย่างนี้ร้อนก็กลัวว่าจะร้อนจัด
ดีตัวพี่อ้อย ลูกค้าจะได้ทานน้ำเยอะ ๆ <chuckles>
เรียบร้อย พร้อมจัดส่งความอร่อยค่ะ เอาหวานปกตินะคะ
โอ้ มือผมเหี่ยวหมดแล้วครับ อากาศหนาว มือแห้ง ลงมาแล้วพี่อ้อย อย่างหนาวเลยนะครับ
เย็นจ้ะ
ต้องนี่เลย เครื่องดื่มก่อนเข้างานสักแก้วนะ เอ๊ะ นาฬิกาดังทั้งคลิปนะครับวันนี้ ผมว่าคนดูมีสะดุ้งเป็นนาฬิกาปลุกอะ <chuckles>
มีอะไรให้ได้ฟัง ตากล้องชอบมาก มีอะไรให้ได้ฟัง ตื่นเลยนะคะ คนทางบ้านนี่ตื่นเลย
สะดุ้งไหม สะดุ้งตาม อืม กลิ่นหอมชาไทยจังเลย เอ๊ย ไม่ใช่ชาเขียว อืม หอมหอม นี่นะครับพี่อ้อยหยิบจากซองกระปุกนี้นะครับ ทั้งหมดนี้มีเติมนะครับ หรือหมดแล้วหมดเลย
มีเติมค่ะ มีเติม
<chuckles> โอ้โฮ วันนี้ชั่วโมงชาไทยชาเขียว ยาว ๆ เลยนะครับ
วันของชานะคะวันนี้เป็นเจ็ดสิบค่ะ ขนมด้วยไหมคะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดร้อยสิบตอนนี้ก็มีเปิดสอนสูตรแล้วนะคะ รับสอนสูตรนะคะ แต่ว่าที่จริงก็มีแผนว่าจะรับสอนปีนี้นะคะ แต่ว่าตอนแรกก็ว่าจะให้สักระยะก่อน เพราะว่าต้องเตรียมสถานที่รับสอน แต่พอดีมี พอดีมีคนดูนะคะ บอกว่าจะเปิดร้านเร็วๆนี้ อยากให้ อยาก อยากเรียนด้วย ก็เลยบอกว่าสถานที่พี่อ้อยยังไม่พร้อม ถ้างั้น ถ้าเกิดว่าสถานที่ลูกค้าพร้อมอ่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปสอนถึงที่ให้นะคะ แต่ว่าถ้าจะมาเรียนที่ร้านยังไม่พร้อมนะคะ ลูกค้าก็เลยบอกว่าได้นะคะ เจ้าแรกก็คือจะไปสอนที่ร้านนะคะ ก็คืออุปกรณ์อะไรก็คือเตรียมเปิดร้านก็คือจะให้ไปสอนแล้วก็จะเปิดร้านเลยอย่างนี้นะคะ ถ้าใครเกิดว่าสนใจอยากให้ไปสอนสูตรตอนนี้นะคะ ก็จะรับเป็นสอนแบบถึงที่นะคะ ไปสอนที่ร้านนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าพี่อ้อยทำส่วนทางนี้พร้อมพร้อมรับสอนทางนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็คือสอนไปสอนที่ร้านก่อนนะคะ ไปสอนที่ร้านที่แบบใครกำลังจะเปิดร้าน ใครที่เปิดร้านนานแล้ว แต่ว่าอยากให้ไปสอนเพิ่มความรู้ หรือว่าเพิ่มเทคนิคอะไรดีๆให้ก็คือทักมาได้นะคะ คอร์สก็จะมีหลายราคานะคะ หลายราคาให้เลือกเหมือนกันค่ะ ทักสอบถามมาที่หลังบ้านได้ค่ะ